คนตักก็ตักไปครับ คนผัดก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เข้าคิวได้พี่ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมอยู่ที่ ตลาดไฟแดงครับ อยู่ระหว่างช่องนนทรีครับ และก็สาธุประดิษฐ์ครับ เป็นตลาดยามมื้อแลงครับพี่น้องบ่ไกลจากเส้นทางพระรามสามเลยพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเบิงร้านข้าวแกง เพิ่นขายดีพี่น้องเบิง ผัดบ่ทันแล้วนี่ ลูกค้ามารอเลยครับนี่เห็นบ่นี่ลูกค้ารอเต็มเลยครับ ใส่กล่องราดข้าวก็สองอย่างสี่สิบกับสามอย่างห้าสิบ นี่ครับกำลังจะยก โอ้ คุณพี่น้องผู้ตักกะตักครับ
หน่อไม้ไหมคะร้อน้
โอ น่ากินมาก ดูลูกค้า ดูลูกค้าซะก่อน
ๆเขียวหวานนะคะ
ตักขายถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาท โอ้ ได้เยอะด้วยนะครับ ใส่กล่องราดข้าวก็มีนะครับ
ปลาเยอะ
พี่ครับพี่น้องกับข้าวเพิ่นก็สิว่างมาสุดนี่เลยเด้อครับนี่ยังอัน ผัดบ่ทันแล้วอยู่ครับพี่น้องเนี่ย คือว่าสูตรเพิ่นก็คือ ผัดไปขายไปครับวันต่อวันนะครับ ของสดใหม่นะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งลูกค้าเต็มเลยครับ ผู้ผัดกับผัดไปครับพี่น้อง ถุงละสี่สิบครับเพิ่นตักหรือว่าสิสั่งพิเศษก็ได้ครับ คุณพี่น้องลูกค้ายืนรอเลยครับ
ผัดขาค่ะ ผัดขาเมื่อคืน
โอ้นี่ผัดอะไร
ผัดขิงไก่ค่ะ
ผัดขิงไก่นะครับ
ขิงอ่อนๆค่ะ
สดๆใหม่ๆเลยนะครับ
สดๆใหม่ๆทุกวันค่ะ
ขายวันต่อวันนะครับ
วันต่อวันค่ะ
คนตักก็ตักไปครับ คนผัดก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เข้าคิวได้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้ ใครอยากมาลองกินลองซิมเบิ่งก็มาได้ครับ อยู่ พระรามสามครับเอิ้นอยู่ตลาดไฟแดง หรือว่าตลาดรุ่งเจริญล่ะครับเป็นตลาดยามมื้อแลงนี่คนย่างหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขายดีครับร้านข้าวแกงร้านนี้ คือว่าเครื่องเพิ่นถึงครับ เครื่องถึง แล้วก็ รสชาติสดใหม่น่ะเนาะครับ สูตรลับเคล็ดลับเพิ่นก็เลยขายดีพี่น้อง นี่พี่น้องลูกค้าเพิ่น รอเต็มเลยครับ ถ้าเขามีฝีมือครับพี่น้อง ฝีมือดีทำเลดีครับ ขายดีครับ โอ้ น่ากินมากเลยครับ คุณพี่น้อง กระทะบักไงเด้
เอาน้ำมันเยอะไม่กล้าตัก
คนตักพี่น้อง คนตักผู้เดียว แทบจะเป็นลมเลยคนตัก คนตักคนเดียวแทบเป็นลมแล้ว
อันนี้อร่อยยัง
โอ้ จากกระทะใหม่ๆเลย
ร้อนจากกระทะค่ะร้อนจากกระทะเลยค่ะ ใหม่ๆสดๆร้อนๆค่ะ น้ำเป็นน้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันนะคะ
ผัดบ่ทันแล้วพี่น้อง ลูกค้าสั่ง แล่นมาตักอยู่กระทะเลยไป ตักบ่บาด คุณลูกค้า ขายดีอีหลีพี่น้องร้านนี้ กะ แวะมาซิมกันได้ครับ ตลาดยามมื้อแลงครับ ตลาดไฟแดงหรือว่าตลาดรุ่งเจริญครับ อยู่ระหว่างช่องนนทรี แล้วก็เยื้องๆสาธุประดิษฐ์ครับ เป็นตลาดยามเย็นนะครับ นี่ครับ ผัดใหม่ๆสดๆทุกวันนะครับ ลูกค้าแน่นร้านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ